เป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็ ครอบครัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สมบูรณ์มากนัก เป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาส นะคะอย่างสูงสุดและถือว่าเป็นเกียรติแก่วงตระกูลก็คือ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะคะทรงสัมภาษณ์ครู นะคะ โดยที่ครั้งแรกเลยสัมภาษณ์ก็เป็นเรื่องของที่พระองค์ท่านถามว่า เป็นนักกีฬาใช่ไหม พอเป็นนักกีฬาบอกว่าใช่นะคะใช่ ท่านก็ถามว่าพระองค์ท่านถามว่า ไหนลองสอนให้ดูซิ ครูหมูก็สอน ใช้กิจกรรมเข้าจังหวะหลังจากนั้นก็ก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าตัวเองจะมาเป็นครูก็คิดว่าก็คือทั่วๆไปซึ่ง ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้เป็น ลูกหลานข้าราชบริพารโดยตรงนะคะโดยตรงก็เลย ก็ไม่ได้คิดนะว่าตัวเองจะมีบุญปรากฏว่าครั้งแรกเลยปรากฏว่าเป็นชุดแรกเลยนะคะ เอ่อที่เรียก ให้ครูหมูเนี่ยเข้าไปเป็นพระพี่เลี้ยง ก็ตกใจเหมือนกันว่าเออเราเนี่ย เป็นคนธรรมดาเนาะ เป็นคนธรรมดาที่ ทำไมเรา ได้รับ โอกาสถือว่ามัน เป็นเกียรติแก่วงตระกูลซึ่งสมัยก่อนโรงเรียนเนี้ยเป็นป่าเหมือนที่นานะเป็นที่นาแล้วก็เดินทางลำบาก เป็นโคลนอาศัยทางหมู่บ้านเข้ามาแล้วตรงนี้ ติดโรงเรียนก็จะเป็นบ่อใหญ่ เป็นโคลนซึ่งถามว่า หินดินเราเห็นหมด เพราะเราช่วยกันขนย้าย ขนย้ายสิ่งที่ อยู่ที่กรมทหารมาเล็กราชวรบช่วยขนช่วยย้าย
ช่วงชีวิตของการทำงานรับราชการ ซึ่งห่วงระยะเวลาหนึ่งที่คุณครูเกื้อเข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้ คุณครูก็ได้มาอยู่ในตำแหน่งลูกจ้างประจำนะคะ และหลังจากนั้นอีก สี่ ปีค่ะ คุณครูก็ได้มีการปรับโอน ขึ้นมาเป็นตำแหน่งครูคศหนึ่ง เป็นช่วงเวลาประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถ้านับระยะเวลาของการทำงานที่นี่นะคะ ตั้งแต่อนุบาลทหารมหาดเล็กราชวัลลภจนถึง ปัจจุบันโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ชีวิตข้าราชการครูก็สามสิบปีแต่ถ้าทำงานจริงๆที่อยู่ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งโรงเรียนเนี่ยก็รวมแล้วก็สามสิบเจ็ดปีค่ะ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งที่ต้องปฏิบัติก็คืองานส่งเสริมการสอนก็ได้ดูแลงานงบประมาณนะคะตั้งแต่ช่วงแรกๆเพราะว่า ทำธุรการด้วยทำการเงินด้วย ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานที่นี่ค่ะ ถามว่าก็มีมีความสุขในการทำงานนะช่วงช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ในความรู้สึกเราอะณขณะนั้นเนี่ยยังอยู่ที่อนุบาลทหารมหาเล็กราชวัลลภก็จะเป็นเด็กๆที่เป็นบุตรหลานข้าราชบริพารแล้วก็ห่วงเวลาหนึ่งคุณครูเกื้อก็มีเวลาคุณครูก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อในวิชาชีพของ วิชาชีพครูซึ่งก็อยู่ใกล้กับที่ทำงานก็จะอาศัยไปเรียนช่วงตอน ภาคค่ำแล้วก็เสาร์อาทิตย์ จนจบแล้วก็ได้ปรับโอนมาเป็นข้าราชการครูเต็มรูปแบบแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่สอน ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
ถามว่าอนุบาลทหารมหาดเล็กราชโอรส เป็นเปรียบเสมือนกับบ้านหลังแรก ที่หล่อหลอม เบ้า ให้ให้ครูเป็นจนถึงวันนี้ มันมีความผูกพันเนาะ มันมีความรักมันมีความเทิดทูน หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มีความตั้งใจว่าฉันจะต้องเป็นครู เราต้องทำให้ตัวเองเรามีความสุขนะถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่จะสอนเด็กถ้าเราไม่มีความสุข เด็กก็ไม่มีความสุข ไม่มีคำว่าปฏิเสธ เอ่อในมุมของครูที่มองลูกศิษย์ก็คือเราอยากจะเห็น เห็นเห็นเขา เจริญเติบโต มีหน้าที่การงานมีความมั่นคงในชีวิตมีความสุขเพราะฉะนั้นถ้าลูกศิษย์ของครูทุกคน ประสบความสำเร็จในชีวิตน่ะ สิ่งนั้นคือสิ่งที่ครูภูมิใจ มากที่สุด
ถามว่าเป็นครูปหนึ่งเนี่ย มันทิ้งเด็กไม่ได้ ก็ต้องอยู่กับนักเรียนถามว่าก็คือเหมือนกับต้องอยู่ตลอดเพราะว่าเด็กเล็กความใกล้ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดณตอนนั้นแต่ถามว่า ก็มีความสุข กับการดูแลเด็กตรงนั้นเพราะว่าเด็กๆก็จะครูเกื้อครูเกื้อบางทีเขาก็ เลื่อนชั้นไปแล้วเขาเดินกลับมาเขาก็ยังมาทักนะ ครูเกื้อครับตอนนี้ผมอยู่ปนี้แล้วครับตอนนี้ปนี้แล้วครับแล้วก็ มันก็เป็นอีกความสุขหนึ่งที่ที่คำว่าครูเนาะก็เป็นเหมือนแม่คนที่สองที่เราจะสอนเด็กอยู่ตลอดเลยว่าครูเปรียบเปรียบเหมือนแม่คนที่สองของของนักเรียนต้องให้ความรักให้ความอบอุ่นให้เขามีความสุขกับการที่ได้เข้ามาเรียนเขาก็จะอยากมาโรงเรียนอยากมาหาครูอยากมาพบเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมอะไรมันก็เป็นความสุขในในห้วงเวลาที่สอน ค่ะ
ถ้าถามว่าชีวิตของการเป็นครูสามสิบแปดปีเนี่ย น่าจะอยู่มากกว่าอยู่บ้านนะ เนาะ มากกว่าอยู่บ้านเพราะฉะนั้นสิ่งที่ อยากจะฝาก อันดับแรกเลย ก็คือ ขอให้ช่วยกัน ขอให้ช่วยกัน สร้าง รักษา โรงเรียนให้ มีความเจริญมีความก้าวหน้าให้เป็นอันดับหนึ่งซึ่ง โรงเรียนเรามันเป็นอันดับหนึ่งมาตั้งแต่แรก ขอให้ช่วยกันสิ่งที่คุณครูจะฝาก กับ รุ่นหลังๆค่ะ
เคยคิดย้ายอันนี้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 เคยคิดเพราะว่า มีโรงเรียนใกล้บ้านเป็นเป็นโรงเรียนที่เพราะตอนนั้นเนี่ยไม่มีไม่มีใครอยู่ที่บ้านสระบุรีเนาะก็คิดว่าเออเดี๋ยวไปอยู่บ้านแต่พอย้อนกลับมาเฮ้ย เราเราเราเกิดที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว เออครอบครัวพี่อ่ะครอบครัวครูเกื้อเนี่ย ทุกอย่างที่ที่ที่ ความจงรักภักดีนี่ไม่ต้องห่วงเลย <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า แล้วก็เราคิดว่าเออเราเรามาอยู่จุดนี้ได้เนี่ยเพราะโรงเรียนแห่งนี้ อ่าเรา เราต้องเกษียณที่นี่สิอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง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  อันนี้นะเพราะอย่างอย่างครูเกื้อเนี่ยอย่างบุตรหลานข้าราชบริพารนี้ก็จะเอ่ยบ่อยเนาะเพราะว่าเราดูแลเขามาเมื่อก่อนเราดูแลแบบอย่างใกล้ชิด มีทุกคนอยู่ในกรมทุกวันนี้ก็ครูเกื้อครูเกื้อเด็กๆก็ก็จะรู้จักว่าครูเกื้อนะอะไรอย่างเงี้ยถามว่า เออ ใจหาย
เข้าใจ
ใจหายใจหาย เวลานี้เนาะมันก็ต้องดำเนินชีวิตไป ก็ต้องอยู่ให้ได้ถามว่า เนาะมันไม่มีใครหยุดเวลาได้เลย มันก็ต้องเดินต่อไป ใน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 บางโอกาส เอาใช่ไหมเวลามันหยุดไม่ได้เวลามันหยุดไม่ได้ เราก็ต้องเดินต่อไปแต่ถามว่า คิดถึงแหละที่โรงเรียนเนี่ยเพราะว่า ตอนนี้มีน้องๆทีมงานที่มาทำหน้าที่ งานสำนักงานงานงบประมาณก็น้องๆน่ารักทุกคนทีมงานโอเค ทีมงานใหม่นะเพราะว่าตอนนั้นน่ะคนเดียว พี่ใหญ่ไม่อยู่ก็คนเดียวที่เห็นที่หนูเห็นนะ